สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ ฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับ ยามเย็นๆแบบนี้นะครับ แมงกาบี้ก็ทำงานนะครับ ครึ่งวันเลยนะครับ วันนี้ นะครับเจ้ามอมนะฮะ มาม มาม นอนหลุม เจ้ามอมนอนหลุม มอมนอนหลุม มามมอมนอนหลุม เป็นหมาหลุมนะครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูข้างหลังนะครับ วันนี้ก็เหนื่อยอยู่นะ เพราะว่าเราได้ทำการ พัฒนานะครับ จุด ที่เป็นสวนหลังบ้านนะครับ นี่นะครับ ก็บอกเลยว่าตอนนี้สะอาดมากเลยครับ เหลือแค่ค่อยๆเก็บค่อยๆกวาดไปทีละนิดละน้อยนะครับนะ เก็บกวาดเก็บกวาดไปเนี่ยนะครับ มันก็จะดูแบบน่าอยู่แล้วเห็นไหม นะครับ นี่นะตรงนี้ที่แบบ กิ่งไม้ใบไม้กองเยอะๆเนี่ยผมก็ได้เอาออกไปที่อื่นแล้วนะครับ แล้วก็ไม้ นะครับท่อนนี้ก็จะซอยเป็นไม้แผ่นนะครับ ซึ่งผมก็ได้เอาไม้หมอนนะครับเอามาวางเอาไว้ นะครับ ตัวนี้ก็ซอยเหมือนกัน นะครับ แต่ก็รอจังหวะแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ เนี่ยผมก็ได้ทำความสะอาดกอไผ่นะ สางพวกใบไม้พวกกาบอะไรมันออกนะครับ นะครับ มันก็สะอาดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาไม้กวาดมากวาดนะทุกคนเนี่ย เก็บกวาดดีๆตรงนี้ร่มรื่นนะครับ นั่งเล่นนะครับ เย็นสบาย อ่า นั่งเล่นนี่คือสดชื่นเลยทุกท่าน นะครับ เนี่ย บริเวณป่าไผ่ สะอาดแล้วทุกคนนะครับ เนี่ยสะอาดแล้วนะครับ ทุกท่าน เนี่ยตรงนี้ แต่ก่อนเห็นไหม ผมตัดต้นไม้เห็นออกไหมครับ แล้วก็มี ใบไม้อะไรเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้ผม ได้จากการ เคลียร์พื้นที่นะครับโหกว่าจะเคลียร์ได้ ตรงเนี้ยเยอะมากครับ เออเยอะมากๆเลยนะครับ กว่าจะเคลียร์ออกได้นะฮะ คือแม่เขาปลูกหลายอย่างนะก็มีมะม่วงนะเนี่ยมะม่วง น้อยหน่านะครับน้อยหน่า อันนี้น่าจะเป็นมะนาวไม่มะนาวก็ส้มนะอยู่สองอย่าง นี่นะครับ ไม่มะนาวก็ส้ม ก็นี่ก็มะม่วง นี่ครับมะม่วง อ่ามีมะม่วงอยู่ แล้วก็กล้วยนะครับ อันนี้กล้วยนาคที่แมงกะพรุนให้ให้มานะนะครับ เดี๋ยวก็กำลังจะออกเครือนะฮะ อืม นี่นะครับ อันนี้กล้วยไข่ นี่ครับ ก็กำลังออกเหมือนกันกล้วยไข่นะครับ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นส้มนะ น่าจะเป็นส้มครับทุกคน ตรงนี้นะส้ม นี่ครับ ส้มเลยแหละ นี่มะพร้าว ก็ปลูกขนุนเอาไว้นะครับ ขนุน มีขนุนนะครับ มะพร้าวต้นนี้ด้วย ฝรั่งนะครับ ฝรั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เราทำจนแบบว่า เออ พื้นที่ตรงนี้ดูสะอาดดู เอ่อ ไม่รกนะครับ เดินไปเดินมาได้สบายแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า จะมีงูหรืออะไรอยู่ในใบไม้นะครับ นี่ ที่นั่งอย่างดีเลยทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สวนหลังบ้านนะครับ สวนหลังบ้าน ตรงนี้มี กล้วย นะครับ นี่นะ กล้วยหอมนะครับ อ่า เห็นไหมครับ กล้วยหอมนะครับ ทุกท่าน เรามีกล้วยหอมอยู่ ก็คิดว่านะครับ ผมไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะ กล้วยหอมเนี่ย อ้าว มะละกอ โอเค เดี๋ยวจะเก็บมะละกอเอาไว้ กินกับข้าวพรุ่งนี้นะครับ มะละกอนะฮะ ดิบ แล้วก็มะม่วงเนี่ย นะครับ มันออกช่อแล้วนะทุกคนนะ เนี่ย ตอนแรกผมว่าจะลานกิ่ง ผมก็เลยเออ ไม่ลานแล้วนะครับ เพราะว่า เสียดาย นะครับ เสียดายตรงที่ว่าถ้าเกิด เอ่อ มะม่วงมันออกลูกแล้วเราไปลานกิ่งอ่ะ มันก็ไม่มีลูกเลยนะเนี่ย นะครับ ปีนี้ออกช่อด้วย อ่า โอเค ช่อมะม่วงมาแล้วทุกคน นะครับ นี่เขียวเสวย ต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวเก็บมะละกอลูกนี้ก่อน มะละกอนะครับ มากินได้นะทุกคนนะ นะครับ เก็บเอาไว้ไว้ พอดีแม่เอาโค่นต้นมั้ง อึ๊บ นี่ สองลูก โอเคครับ ก็จะไปเก็บเอาไว้นะครับ สะเดานะต้นนี้ ยังไงทุกคนนะครับ นี่คือสวน สวนผลไม้หลังบ้านนะครับ นี่ครับเก็บเอาไว้ อ่า คือตัวเนี้ยผม เอ่อนึ่งเผือกหอมนะทุกคนเดี๋ยวได้กินเผือกหอมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปกินเผือกหอมนะครับ นี่ครับทุกคน วันนี้เหนื่อยครับใช้พลังงานนะครับ ใช้ เอ่อกิ้งนะครับ กิ้งเสา นะครับ ต้นสักที่อยู่บริเวณตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นเนี่ยมาตรงนี้นะครับ ยากเหมือนกันนะ ก็ใช้ท่อนมะพร้าวนะครับ ใช้ท่อนมะพร้าวในการกิ้ง เป็นหมอนรองนะครับ นี่คือเสานะทุกคนนะนี่ครับ เสาที่ผมใช้ ทำกระท่อมนะครับ นี่คือเสานะฮะ เสาที่ใช้ทำทำกระท่อมนะครับ ส่วนเสาต้นใหญ่ก็จะเลื่อย นะครับ เป็นไม้แปรนะครับ เลื่อยเป็นไม้แปร นี่คือทั้งหมดนะครับที่ผมได้เลื่อยเก็บไว้นะครับ เพราะว่าจะได้เอาเป็นเสา เสาต้นไหนมันไม่ถึงก็จะตัดไม้แล้วก็ต่อเอา นะครับ มันมันต่อได้นะทุกคนนะ อย่าง อย่างเสาตัวนี้นะนะครับ เห็นไหมท่อนมันใหญ่อยู่ แต่ว่ามันมันไม่ถึง เราก็ใช้วิธีการตัดแล้วก็ต่อเสาเอา นะครับ มันมันก็จะทำให้เสามันขนาดพอดี นะครับ อันนี้นะครับ เสามันใหญ่ตัวนี้นะ เราจะใช้ในการเลื่อย เพื่อทำเป็นไม้แปรนะครับ ลายไม้สักสวยแน่นอน นะครับ ไม้สักผมถือว่าเลื่อยเลื่อยง่ายที่สุดแล้วนะนะครับ ผมเลื่อยสะเดาผมว่าสะเดายังแข็งกว่านะ สะเดาเลื่อยยากกว่าไม้สักอีกนะครับ และนี่ก็คือไม้ทั้งหมดที่ผมเอามาทำเป็นเสา แล้วก็จะซอยเป็นไม้แปรนะครับ มารวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ไปไหนมามอม นะ มอมไปไหนมา โอ้ อะไรอะเสียงอะไร เสียงอะไรใครเห่าอะไร เฮ้ยเสียงอะไรอะ เออมอมสงสัย เสียงอะไรเนาะ เออเสียงอะไรไม่รู้อ่าเสียงอะไรไม่รู้ อืม อืม อืมอืมไม่สน มอมนี่ไม่สนเลยนะอืม เดี๋ยวผมจะกินเผือกเลยครับทุกท่าน เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมา นี่เลยนะครับ เผือก หอมนะครับทุกท่าน อืม โอเคเลยครับ เผือกหอมนะทุกคนเป็น หัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ ใครเคยกินบ้างครับเผือกหอม มาดูซิ จะมองนอนสบายเลย อืมก็กลิ่นเผือกดีๆนี่แหละนะครับแต่ลูกมันเล็ก นะครับลูกมันเล็ก อืม โอเคเลยทุกคน พอกินเผือกก็ไม่กินอะไรแล้ว นะครับ กินเสร็จก็อาบน้ำได้เลย นะครับ แล้วก็ปล่อยคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน อร่อยดีทุกคนนะครับหัวเล็กก็จริงอ่ะแต่ว่ากินอร่อยดี มันกินอร่อยดี อืม กินเพลินดีนะ <laughs> นี่ทุกคนเล็กจริงๆนะ นะครับเผือกหอม ก็วันนี้ทำงานมาเหนื่อยเนาะเติมพลังหน่อยนะครับด้วยเผือกนะครับ ก็ไม่แพงนะผมซื้อมาถุงยี่สิบบาทก็น่าจะได้เป็นโลนะ อืม ว้าว ยอด อร่อยครับ วันนี้ก็ถือว่าบริเวณพื้นที่หลังบ้านนะครับสวนหลังบ้านก็ สะอาดเรียบร้อยนะทุกคนนะ นะครับ กวาดดีๆแต่งดีๆเนี่ยสวย นะครับพื้นเตียนนะครับรดน้ำหน่อย นะครับหาที่นั่งไปนั่งนะครับ ถ้ามีที่นั่งก็โอเคอะนะครับ อืม อร่อยจริงๆทุกคน <laughs> วันนี้ผม เมื่อเช้าอ่ะคิดว่าฝนจะตกอะนะ มันครึ้มนะครับ ครึ้มมากจริงๆ แล้วยิ่งครึ้มอากาศยิ่งเย็นครับ แต่เวลาที่มีแดดปุ๊บเริ่มร้อน เกือบไปแล้วเหมือนกัน อือหือ กินเพลินเลยทุกคน ลูกมันเล็ก เสียเวลาต้องแกะนี่แหละ กินเปลือกข้างนอกไม่ได้นะ คันนะทุกคนนะ ต้องแกะนะครับ อืม บรรยากาศตอนนี้ดีมากเลยครับ ได้เห็นแสง ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะนะ ทุกท่าน อืม กินอร่อยแต่ขี้เกียจแกะ <laughs> แต่ก็ต้องแกะนะครับ อืม ไม่แกะไม่ได้นะ ไม่แกะเดี๋ยวไม่ได้กิน อืม กินอร่อยแล้วก็กินเพลินนะครับ แซ่บ อื้อหือ ยอดมาก จะหมดแล้ว <laughs> อืม ยังไม่หมดนะครับ ที่ผมซื้อมานะ ก็แบ่งไว้นึ่งกินพรุ่งนี้นะครับ ที่ผมไม่อยากต้มเพราะว่ากลัวมันเละ นึ่งกินอร่อยกว่า ตอนนี้บ้านผมก็ไม่เหลือต้นสักแล้วนะครับ เพราะผมตัดหมดแล้ว ผมก็บอกไปแล้วว่าต้นสักเบื่ออย่างเดียว เบื่อตอนที่มันผลัดใบ โอ้โห ร่วงทีนี่ เป็นกองแล้วก็ ใบมันใหญ่ด้วยนะครับ ใช้เวลาย่อยนานเหมือนกัน เล็กๆอย่างนี้แต่กินอิ่มนะ นะครับ มันมีแป้งก็จริงอ่ะ แต่ว่ามันมีแป้งที่มีประโยชน์นะครับ อันนี้เรากินสดๆเลยนะครับ เปลือกเต็มเลย ก็แล้วผมมองไกลๆผมนึกว่าแห้วนะ เหมือนแห้วมากเลย หัวมันน้อยอะเนาะ ถ้าคนที่เคยกินเผือก ใหญ่ๆหน่อยก็จะไม่ถูกใจเล็กนะครับ มาเหลือสองหัวสุดท้าย ก็ช้าตรงแกะด้วยแหละครับ ไอ้เรื่องกินอ่ะแป๊บเดียวแต่เรื่องแกะนานหน่อย หมดแล้ว เดี๋ยวหัวเดียว อืม หัวเท่านิ้วโป้ง เรียบร้อยทุกคนหมดแล้ว อื้อหือ อร่อยมาก อืม โอเคเลยทุกคนรู้สึกดีมากเลย เราได้แป้งที่ดีนะครับ แต่ผมก็กินในปริมาณที่ไม่เยอะนะ ก็กินให้พอเรารู้สึกอิ่ม นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ